สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ห้ากันแล้ว โอขอตั้งชื่อว่าเงินรักฉันและฉันก็รักเงินนะคะ คือว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วที่ว่าเราเวลาเราจับจ่ายใช้สอยหรือว่าต้องถึงเวลาที่ต้องจ่ายบัตรเครดิตบัตรค่าโทรศัพท์หรือค่าเช่าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมีการพร่ำบ่นว่าโอ๊ย อีกแล้วเหรอเงินฉันจะหมดไหม เพราะว่าเราอะค่ะเอาจิตไปโฟกัสกับการจ่ายออกจ่ายออกจ่ายออก แล้วก็เกิดการพร่ำบ่นหงุดหงิดมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ หนังสือ The Magic เขาบอกว่า เป็นการที่ตัดกระแสทางการเงินเนี่ยนะคะ เข้ากระเป๋าเรา ทีนี้เขาก็เลยบอกวิธีมาให้เราเนี่ยนะคะ ลองทำดู โอ๊คก็เลยอยากชวนเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ทำการขอบคุณร่างกายไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามาขอบคุณน้องเงินกันค่ะ โดยการที่เรามีสมุดหรือปากกาหรือกระดาษอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก คือมานั่งเขียนทบทวนดูว่าตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยแบบเบาะอะค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามา เงินที่เขาเลี้ยงดูเราไม่ว่าจะเป็นค่าแพมเพิร์สหรือว่า เสื้อผ้าขนมพาเราไปเที่ยวในที่ต่างๆอะค่ะ ใน ใน ในทุกๆครั้งที่เพื่อนๆจำได้นะคะ เพื่อนๆลองมานั่งเขียนทบทวนดูว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย ฉันเนี่ยก็ได้รับสิ่งเนี้ยมูลค่าสิ่งเนี้ยแทบจะแทบจะนับไม่ถ้วนเลยกับความมั่งคั่งนะตรงนี้ค่ะ เมื่อเพื่อนๆเขียนจบแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะตั้งจิตเลยค่ะ แล้วก็ เขียนในกระดาษนะคะว่าขอบคุณจำนวนเงินทั้งหมดที่ดูแลฉันมาตลอดชีวิต พอเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆหาธนบัตรใบละยี่สิบอะค่ะ หนึ่งใบ แล้วก็ติดสติกเกอร์กับ คำที่เราเขียนไว้นะคะ ไว้แบบนี้ เมื่อได้แล้วเนี่ยนะคะ อ่านอีกครั้งหนึ่งทบทวนนะคะ แล้วก็บอกเขา ขอบคุณ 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 สามครั้งค่ะ แล้วก็เอาใบนี้นะคะ ใส่ในกระเป๋าของเราไปทุกๆที่เลยค่ะ ทุกครั้งที่เพื่อนๆมีเวลาหยิบธนบัตรใบนี้ขึ้นมา แล้ว ขึ้นมาอ่านอีกก็ได้นะคะ เพราะว่า เมื่อเพื่อนๆได้อ่านแล้วอะค่ะ ความทรงจำที่เพื่อนๆได้เขียนไว้ว่าอุ๊ย คุณพ่อคุณแม่ดูแลมาทั้งปู่ทั้งย่าดูแลเรามาเนี่ย มันเป็นมูลค่ามหาศาลที่บางครั้งแทบจะนับไม่ นับไม่ถ้วนเลยอะค่ะ แค่เนี้ยความรู้สึกในใจเราอะก็ฟูฟ่องแล้วอะค่ะ การที่เราพูดขอบคุณเนี่ยค่ะ energy ของเราข้างในเนี่ยคือเขาจะเปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นความซาบซึ้ง มันเป็นความสำนึกบุญคุณนะคะ อย่างน้อยมันก็ไม่มีอะไรเสียใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆลองเปลี่ยนจากคำพร่ำบ่น แล้วมาเปลี่ยนโฟกัสกับการคำว่าขอบคุณ พอน้องเงิน เขาก็รักเราและเราก็รักเขาค่ะ แล้วเจอกันวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ